สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ลูกๆหลานๆ รวมทั้งท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะเข้ามาแนะนำการกรอก แบบฟอร์มภาษีหักณที่จ่าย ที่พี่ยูส่งมาให้นะคะ ก็ ทีนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับลูกๆหลานๆน้องนุ่งท่านที่ยังไม่รู้ นะคะ คือก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เขาจะหักเนาะ หนึ่งในนั้นเนี่ย ถ้าเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีณที่จ่าย ภาษีหักณที่จ่ายนี่ก็คือภาษีการให้บริการนะคะ แล้วก็ ข้อสองก็คือ เฉพาะเฉพาะผู้ชมของเราที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ ถ้าคนที่มีถิ่นพำนักอยู่ในอเมริกามาชมคลิปเราอันนี้เขาเอาไปเนาะ แล้วก็สาม ประเทศที่มีสนธิสัญญาภาษีเงินได้กับสหรัฐอเมริกาจะได้รับการยกเว้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องตกใจ มีรายชื่อว่ามีประเทศใดบ้างนะคะ มีอยู่ในคลิปเลย แล้วก็ทีนี้ก็จะ ขออ่าน จดหมายสารนะคะเมลแล้วแต่จะเรียก <laughs> ที่พี่ยูส่งมาให้เนาะ เขาบอกว่า ที่ทาง Google ติดต่อกับเรา เขาก็บอกว่าเขาจะต้องดำเนินการหักภาษีณที่จ่ายตามกฎหมายของสหรัฐ จากเงินได้ของครีเอเตอร์ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยนอกประเทศสหรัฐอเมริกาภายในปีนี้นะคะ อย่างเร็วที่สุดคือในเดือนมิถุนายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด และในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้า เราจะขอให้คุณช่วยนำส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณใน Essence ใน Essence นะคะเฉพาะใน Essence เพื่อประกอบการพิจารณาการหักภาษีณที่จ่ายในจำนวนที่ถูกต้องนะคะ หากคุณ เข้าข่ายที่จะต้องชำระภาษี ทั้งนี้ หากคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด Google อาจจำเป็นต้องหักภาษีในอัตราสูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินได้รวมทั่วโลกของคุณ นะคะทำเหอะกรอก โอเคนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ตามไปดูเลยนะคะ จะพาทำ
เมื่อเรากรอกถูกต้องระบบจะดึงสิ่งที่เรากรอกมาแสดงให้ดูในแบบฟอร์มที่เห็นในภาพนะคะ หากตรวจดูแล้วไม่ถูกต้องย้อนกลับไปทำใหม่แก้ไขให้ถูกต้อง ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ถนนเมืองที่อยู่ รหัสประเทศ ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ให้ตรงกับชื่อในบัญชีของผู้เสียภาษี ที่อยู่ควรใช้ประเทศที่เราใช้เปิดช่องจะดีที่สุด คือประเทศที่เราสามารถเบิกเงินในบัญชี AdSense ได้สะดวกที่สุดนะคะ เมื่อเราเซ็นลายเซ็นลงไปแล้ว ก็เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ให้ชัดเจนนะคะ วิธีที่จะเข้าไปกรอกเข้าได้สามทางค่ะ หนึ่ง หากท่านใดมีคอมพิวเตอร์จะเห็นว่ามีแถบสีแดงคาดหน้าจอแบบนี้ค่ะ ไปกดที่วงกลมนะคะ อีกทางหนึ่งก็เข้าไปในบัญชี AdSense ที่วงกลมนี้ก็จะสามารถเปิดเข้าไปเจอแบบฟอร์มได้ค่ะ เมื่อเข้าไปหน้า AdSense เราก็จะเจอตรงนี้ค่ะ ตรงที่วงกลมไว้ ถ้าสามทางที่แสดงให้เห็นครั้งแรกนี่ยังหาไม่เจอนะคะ ก็เข้ามาหน้า Google นี้เลยค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ Google AdSense Login นะคะ ต่อไปก็ดูตามวงกลมเลยค่ะ เปิด Google เข้ามาก็จะเจอหน้านี้ค่ะ ก็กดตามวงกลมค่ะ ถ้ายังหาแบบฟอร์มไม่เจอก็เข้ามาในหน้า AdSense นะคะ แล้วก็ดูที่วงกลมเลยค่ะ แล้วก็กดไปเลย ตรงที่กากบาทไว้เนี่ยค่ะ พอเราไปกดแล้วก็จะเป็นสีฟ้าอย่างในภาพที่เห็นนะคะ ก็ทำตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าชื่อที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ตรวจดูชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ถูกต้องตรงกับบัตรประชาชนค่ะ ถ้าไม่ถูกก็กลับไปใหม่นะคะ เมื่อตรวจดูตรงเรียบร้อยก็กด next เลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะโดยส่วนตัวแค่พิมพ์เปลี่ยนนะคะเพราะว่าใช้ชื่อเล่น ก็เลยเปลี่ยนจากชื่อเล่นเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะที่บอกว่ากรอกนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ใช้ที่อยู่ประเทศที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะคะ ถ้าหากตอนที่เรากรอกครั้งแรกเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงระบบเขาจะกรอกให้เราเรียบร้อยเลยค่ะเราไม่ต้องไปกรอกอะไรแต่ถ้าหากมันไม่ตรงกับบัตรประชาชนเราต้องกรอกใหม่นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เองโดยอัตโนมัติที่เป็นชื่อจริงเหมือนที่เรากรอกไว้ครั้งแรกค่ะ สิ่งที่จะต้องดูก็คือที่อยู่ แล้วก็ชื่อนามสกุลชัดเจนตรง อันนี้ก็คือประเทศที่มีสนธิสัญญาภาษีเงินได้กับสหรัฐอเมริกามีประเทศไทยด้วยนะคะ <laughs> หมายความว่าคนไทยได้รับการยกเว้นค่ะ ติ๊กตาม ดูตามเช็คตามนะคะว่า ขึ้นเหมือนกันไหมถ้าขึ้นเหมือนกันก็โอเคค่ะ แล้วก็ตรวจดูชื่อนามสกุลอันนี้ก็เอามาแปลให้ดูนะคะว่าเขา เขาเขียนมาว่ายังไงนะคะ ถ้าหากเราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงเราไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ ก็เพียงแต่ดูชื่อนามสกุลหมายเลขให้ตรงกันแล้วก็ที่อยู่ให้ตรงเท่านั้นนอกนั้นก็ตาม ที่กดกดไว้นะคะ ตัวสี่เหลี่ยมนี่อย่าลืมติ๊กด้วยนะคะที่วงกลมไว้นะคะ แล้วก็กด next เข้ามาก็จะมาเจอหน้านี้ ตรวจดูเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ กดตามที่วงไว้นะคะ ตามที่กดกดมาก็จะมาเจอหน้านี้นะคะหน้านี้เราต้องเอาไปพิมพ์นะคะเอาไปพิมพ์ออกมาเพื่อที่จะเซ็นชื่อ อย่าเพิ่งเซ็นนะคะอย่าเพิ่งเ, เซ็นแต่ชื่อไว้แต่อย่าเพิ่งลงวันที่นะคะ เพียงแต่เก็บไว้ก่อนเมื่อเขาเรียกแล้วเราค่อยส่งให้เขานะคะ แล้วเวลาจะพิมพ์ ถ้าเห็นเป็นรูป cross อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเอาไปพิมพ์ได้ แล้วรูป cross นี้จะหายไปนะคะ แล้วก็ พิมพ์ออกมาแล้วจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะไม่มีไม่มีกากบาท เวลาเอาไปพิมพ์นะคะขอแนะนำว่าพิมพ์มากกว่าหนึ่งแผ่นนะคะมาสู่หน้านี้นะคะไม่ต้องไปทำอะไรนะคะไม่ต้องทำอะไร จะทำก็ต่อเมื่อคุณต้องการจะไปแก้ไขเอกสาร
เป็นไงคะเพื่อนๆพอไหวไหม ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะก็จะมีช่องทางให้ติดต่อจะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็มาถามกันได้นะคะ แล้วก็อีกนิดนึงจะบอกว่าท่อนสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าเรา กรอกได้ครบ ตามที่เขาต้องการ ก็หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอกล่าวคำอำลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังดังปรารถนาทุกประการมีคลิปติดจรวดทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ